ก็คือตอนนี้นะครับ เราต้องรีบก่อนเพราะว่าคือเข้านัดเราอะแปดโมงไงแปดโมงตอนเนี้ยจะสิบโมงแล้วนะครับ คือเราต้องรีบไปก่อนเดี๋ยวจะโดนด่าทีมงานจะต้องด่าเราแน่ๆเลยครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เรามีไปถ่ายเบื้องหลังนะครับ คือคลิปแรกเราไปถ่ายเบื้องหลังเลย เบื้องหลังของกองถ่ายแจ้งเกิดสตูดิโอนะครับ หรือเพจ เพจก็จะเป็นที่นี่บ้านบ่อแก้วนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงจะวุ่นวายแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับณตอนนี้นะครับ เราก็จะมาถึงบ้านของทีมงานแล้วนะครับ จ้าอันนี้คือบ้านของทีมงานนะครับ ก็คือนี่จ้า เป็นทีมงานของเราก็คือรถของทีมงานนะครับ นี่นะครับทีมงานของเรานะครับ
ครับสวัสดี
ของสตูดิโอแจ้งเกิดนะครับสตูดิ
สวัสดี
แจ้งเกิดสตูดิโอครับวันนี้เรามาถ่ายเบื้องหลังกันไม่รู้ว่าจะปังขนาดไหน
สวัสดี ครับ
อันนี้ขอแนะนำตัวหนะครับ เป็นอะไรคะ
เป็นตากล้องครับ
อ๋อเป็นตากล้องค่ะ อันนี้คือ
นะ
ตอนนี้สายแล้วเพราะเราผิดนัดนะคะ ขึ้นรถเลยค่ะว้าวของเต็มเลย นี่นะคะ
เตือนด้วย
ครูคิดว่าหนูสิรอดบ่
เพิ่งมา เพิ่งจะกินเลยนั้นไป
ครูคิดว่าหนูจะรอดไหมคะ
เตอร์นั่งหน้า จะรอดไหม
รอดไหมเอ่ย จะรอดกันไหมเนี่ย
ยัง
ไหนดูซิอันนี้เป็นอะไรลูก
อุ้ย
เติ้ลเป็นอะไรเนี่ย
ไปเปิดประตูให้หน่อยสิ
เป็นคนสวย
เป็นคนสวย เออ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปรีวิวนะคะ
ครับจ้า เออ
กล้องคือสวยมากครู
กล่องผู้งามค่ะผู้ไทยอะนะกล่องผู้งามค่ะอันผู้อ่านแล้วตายนะ ส่วนค่ะของเย็นน้อยค่ะ พร้อมพร้อมกินสดด้วย
ว่าอะไร แล้วก็ว่าไป คิดแผนอะ
เออพยอดวิวเราต้องทำได้นะคะ
ได้ไหม
ได้แต่หาก
เอา เอาปะ
ได้จับธุรกิจเลยประมาณอีกสามนาทีก็แบบวี่บอวี่บอ
คลิปที่แล้วของแจ้งเกิดสตูดิโอเราทำอะไรไปนะแม่
ผักกาดหิน
ผักกัดหิน
ผัดเขียวปี
ผักกัดเขียวปี โอ๊ยหามาเนาะ
ผักกาดหิน อย่าหาทำเด้อผักกาดหิน
เขียวปีนะ อันความจริงจะใส่
เมื่อหนึ่งมาคู่ เขาขาขึ้นมา
อันเดียวเขากำลังแพ็ค
อ๋อกำลังแพ็ค มามามาเราจะลงลงลง
จมไหม
เป็นทุกอย่างให้เสร็จแล้วพิธีกรแล้วก็ยกของนะคะไปลง
เอาไปนะ
จะลงกันนะครับ เออโอ้เออ โอ๊ยกล่องเนี้ย สวัสดีค่ะ
วัดดีเที่ยวเรื่องวัดดีครับครั้งแรกท่าน
นี่นะคะก็คือผู้สถานที่นะคะ
โอ้กำลังแพ็คเลย อันนี้ ลวกแล้วเหรอ
ลวกแล้วครับต้มแล้ว
มาพอขั้นตอนต้มเนาะขั้นตอนเนาะ
อันนี้คือขั้นตอนของการแพ็คนะครับ
บ่ได้นั่นเลยเลย
มันอยู่ในคลิปตั้งแต่คลิปดีๆนะหรือถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้บอสหรือถ่าย ถ่ายภาพ
บ่ได้ถ่ายไว้เลย
ว้าวกล้องกำลังมานะคะอันนี้คือทีมงานคุณภาพแบบจริงๆเลยนะคะแต่อีพิธีกรคือไม่ได้ค่ะเวลาผิดนะคะ ไม่ได้เลย นี่ค่ะ แต่ถ้าเรามาค่ะเราก็จะเห็นข้าวต้มนะคุณเนาะก็คือมันผิดที่อีนี่แหละตื่นสายนั่นมันบันไดเลยมันตกใจเลย
ใส่คู่หรอฟ้ามจิ้งหรีดเขาหน่อยเขาว่าใส่
นี่ใส่ละฟ้าจิ้งหรีดอ๋อนั่นเด้หนูเห็นแล้วมันบอกครู นั่นเด้ ช่วงเวลา จากกล้องถ่ายอินเสิร์ตนะคะแล้วก็จะมาดู โย่อ่าอ่ามีความอยากเล่นกับจิ้งหรีดนะคะกินเลยค่ะอีหลัง กินไปเลย
มันยังมาตายจ้า
เลี้ยงจิ้งหรีด
เด็กคนกิน
ต่อไปก็จะคือเป็นคิวของคอปเตอร์นะคะนี่นะครับก็คือมีแก้วน้ำด้วย
มันใช่ไหม มันคืออะไร ไม่เล่น
เบิร์
มันมันจริง
มันเลยอ่ะ
เออมันดีแท้ถ้า
มันไข่เต็มท้องต้องซื้อแล้ว
ต้อง
ๆยี่สิบตัวกินเข้าไปคอปเตอร์นะฮะ ถ้าเกิด อยากได้รสชาตินี้ มาไหน
นี่ครับ บ้าน ยายวาดจิ้งหรีด
เดี๋ยวก็ให้คอปเตอร์เคี้ยวไปเดี๋ยวผมเคี้ยวหลังไมค์แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้คือเคี้ยวจริงนะคะพิธีกรก็คือไม่โกหกนะคะคือต้องมีน้ำตามนะครับ
เคี้ยวจริงเนาะ เวลาเคี้ยวไปเนี่ย ลิ้นเราเนี่ยจะไปสัมผัสถึงถึงไข่มันด้วยใช่ไหมคอปเตอร์
ใช่ครับ
คือมันมีไข่จริงๆนะ เคี้ยวไปเนี่ยมันที่มันจะมันๆแล้วก็ ไข่อะไข่มัน
มันแบบ
มันจะสัมผัสที่ลิ้นได้เลย
ต้องอธิบายว่าทุกคนต้องมาลอง
จริงครับท่านผู้ชม
นะครับเดี๋ยวจีนจะ ทำการ
เนื้อจิ้งหรีด
ปอกให้นะครับ
อาหาร
นี่นะครับเดี๋ยวจีนปอกให้นะครับ
เยอะด้วยนะฮะ
เราจะมาลองชิมเหมือนพิธีกรกับ เอ้ยเหมือน
ไม่มาไม่ได้แล้วเนาะ
การถ่ายคลิปแล้วก็ตากล้องนะครับ
ใครอยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มมาได้ไหมครับป้าวานครับ อยากจะซื้อได้ไหมครับ อยากจะมาดูฟาร์มเฉยๆได้ไหมครับติดต่อที่ไหนครับป้าวานครับ
อืม มันมากครับ ก็คือไข่แบบ
เบอร์โทรมีไหมครับ
เต็มท้องนะครับดู
อ่า โทรที่ไหนครับ
อร่อยนะครับผม
ตัวที่สองค่ะ
อืม ตัวที่สองก็มาแล้วนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับ
อ๋ออันนี้ถอดหัวให้ด้วย
ถ้าเป็นคลิปทั่วไปเขาจะปล่อยเสียงจิ้งหรีดแล้วเนาะ
นี่นะครับผม
เงียบเนาะ ให้พูดแล้วไม่พูดเนาะ
ป้องกันอันตราย
ประมาณนี้ครับ
อ่ะ เดี๋ยวถามป้าวานนะฮะ
นี่นะครับผม
ถ้าเกิดต้องการมาชมที่ฟาร์มได้ไหมครับ
อือหือดูไข่
ถ้าเกิด
อร่อยมาก
ไข่นะครับ
ต้องการที่จะโทรติดต่อสั่งซื้อได้ไหมครับ
อร่อยมากเลยครับผม
ได้นะครับ โทรที่เบอร์ไหนครับป้าวานครับ
ไม่ต้องกินตัวไข่นะทีนี้
อืม
กินตัว
อืมกิน
ตัวที่ไม่ติดปีกนะคะ
อ่าเดี๋ยวจะลองกินตัวที่ไม่ติดปีกนะครับผม
โอเคครับเราขึ้นเบอร์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วมีเพจมีเฟซบุ๊ก
อร่อยเหมือนกันครับแค่มันจะเป็นตัวอ่อนกว่า
ไหมครับป้าครับ
ราคาก็ถูกด้วยก็กินได้นะครับ
ไม่เป็นนะฮะ ก็จะทีเดียว
น่ารอการเข้าคิวของการเป็นพิธีกรนะครับ
ยี่สิบตัว
ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเล่น
เต็มฝ่ามือเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาเล่นจิ้งหรีดกันนะครับ ก็คือ
พร้อมแล้ว
จะเป็นสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะอีดูดิดูดิมันขึ้นนะครับ โอ้โห
ป้าวาดไม่เคยสนใจเขาเลยเหรอครับ
ดู โอ้ยสวยมาก จะบอกว่า
ป้าวาดเป็นพยาบาลดูแลใกล้ๆด้วยนะฮะ
สวยมากโอ้โอ้มันกัดมือฮะโอ้โอ้โอ้เย่เย่ก็คือยึกยืดนะ
เป็นนะ
อันนี้นะคะก็เป็นคิวของพี่กรณ์ค่ะ
ผมออมพิธีกรครับ
ผมคอปเตอร์จิ้งหรีดดำครับ
เฮ้ยจริงนะ
อ๋อจิ้งหรีดทองคำและจิ้งหรีดทองแดงครับ
และนี่พี่เปม
บัวกมลฟาร์มค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในรายการที่นี่บ้านบ่อแก้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการถ่ายคลิปให้ช่องแจ้งเกิดสตูดิโอนะครับ แล้วก็แฟนเพจที่นี่บ้านบ่อแก้วนะครับ ก็ อาจจะยังพูดติดๆขัดๆ หรือการถ่ายอาจจะไม่รู้มุม หรือคำพูดยังเรียบเรียงไม่ได้นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่อง APICHAT Channel นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง APICHAT Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
หนูได้ texture ใหม่ มีไก่อยู่สองไม้ แล้วเขาไปขายไก่มันบอเขามีไก่อยู่สองไม้ขายฝรั่ง แล้วเขาแยกยืนออกไปเด้
เออ
เดี๋ยวเขาสิงานออกมาอย่างเงี้ยเขาต้องเห็นแบบนี้
แล้วก็เฮกาย
เฮ้กายมีสองไม้เด้เฮ้กายกายกุ๊ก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 
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเอียงเหี่ยวมากนั่นน่ะ
นี่วิธีการขายไข่ให้ฝรั่งอืมเขาต้องแบบ
ไข่หรือไก่
ไก่
อ่า
อืม ขายไหมเขามีอย่างนี้เนาะ ฝรั่งมายางพามาเฮ้ยกาย กาย กุ๊ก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 ชิคเก้น